กระเป๋าหนึ่งนี่ เฮ้ยชิบหายแล้วฟุกฟุกพี่กดผิดพี่กดผิดฟุกระเบิด
ไม่เอาหรอกมันเล็ก
วิ่งก่อน
โอ้ยเอาระเบิดอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย
ลืมบอกไปทางที่มึงวิ่งมันเป็นระเบิด ก็กูไม่ได้ตั้งใจปามันก็เลย
ไม่รู้ว่าปลาตรงอยู่ตรงนี้เนี่ยวิ่งไปข้างหลัง โอ้
เจ็บไหม
โอ้โหมันจะถาม ข้างนอกอ่ะสองคนอ่ะพี่ยี่สิบอ่ะ
ชะ พวกพี่จะไปฆ่ามันนะ
อุ้ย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  ไม่ธรรมดา
เวละมันมาสองมันมาสอง
พี่ผมอยู่ข้างใน เฮ้ยมันวิ่งไปฉีกไปทางขวาแล้วไปบ้านหลังขวา
บ้านหลังขวาใช่ไหมโอเคพี่เห็นละ เคแตกหนึ่ง
โอ้ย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 
เฮ้ยเวละ
ยิงผม
พี่มาพี่มาพี่มา ฟุกพี่มา
เฮ้ยมันมีคนมามา ไอ้นี่ด้วย
ฟุกฟุกระวัง
นั่นน่ะพี่ ได้น่ะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยฟุกก่อนฟุกสำคัญกว่า
มันยิงคนอื่นอยู่
ใช่ อ้าวโดนบอดฆ่าวะนะไอคนนั้นอะ
ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเหมือนกันมันยิงกับคนเหมือนกัน
ทำไมมันยิงตอดตอดงั้นน่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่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 กำลังไปพี่กำลังไป พี่จะชาร์จเลยนะ
ผมขึ้นมา เฮ้ยอยู่นี่โอ้ยอยู่นอก
เฮ้ยอ้าว โอเคได้
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย เบ็ดคิดก่อนแป๊บนึง ฟุกคานมาคานมาคานมาเดี๋ยวพี่จะช่วยเลย
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออ้าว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 ฟุก
เฮ้ยเฮ้ย
โดนบอดฆ่าชิบหายละฟุก
เกอเกอเกอกู กู
ชวบชวบ
อืมชวบชวบอืม
โว้โว้โว้
ชวบชวบ
ชูวับชูวับ
ชวบชวบ โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยร้องต่อกันทำไมเนี่ย
เอออู้อู้เจอคนฟุกเออ เออ หลังเขาสองเจ็ดห้า ใจเย็นนะทุกคน เออแตกยิงอะไรจ๊ะ
ยิงบอทเลย
อืม ไม่ใช่มันไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทคนคนเมื่อกี้มันขึ้นไปชั้นสองแล้วไปเล็งใครไปแล้ว
ยิงบอท
พี่แอบหลอยเลย แสดงว่ามีคนนะเนี่ยมาช่วยหน่อยดิ
มันน็อกเหรอ
มันพี่ฆ่ามันเลย พี่ยิงสองนัดตายเลย โหแค่บอทกูนี่เล็งเป็นชั่วโมงเลย โอ้ย
เลือกนะ
ทำไมยิงไม่โดดวะเนี่ย ได้ เออ ฟุก
เฮ้ย
ฟุก มันไม่ใช่บอทฟุก
ยิงกับใครอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่กับพี่ เวแล้ว
เฮ้ย ทำงานว่ะ
ฟุกช่วยด้วยกูบอกให้มึงมาช่วยทำไมไม่ช่วยพี่เลยฟุกทำไมอ่ะ
ไอ้โห อย่าร้องเอาไม่เอาจุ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 
มันไม่ใช่บอทนี่หว่ากูก็งงไง โอ้โห
ดูถูก
เป็นฉัน
ก็เห็นมัน เดินแปลกๆอ่ะเออตรงตรงบ้านกลางเล็กๆไงเห็นไหมตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ ล่าสุดอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ไปไหนละ นั่นแหละตัวนั้นแหละสวยงามขอบคุณครับ
ตีครับ
เฮ้ย บ้านะ
ฆ่ามัน
พอดีเลย มึงอยู่พอดีจะได้มีคู่มือในการต่อยหัวกับหลวงกู
เฮ้ยคนคนซ้ายซ้าย มึงรู้จักซ้ายไหมเนี่ย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เฮ้ยมันขวา
ป๋า
เอ้า
ตรงนั้นเออนั่นแหละ มันล้มแล้วเหลือเหลือขวากลางกลาง
เนี่ยมันมีคนยิงผมตรงนี้ไงนี่ไง
เฮ้ยยิงซ้ายก่อนไหม
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดยิงกูก่อน
เอ้ยสวย สวย
ได้วะขอมันอย่างนี้ได้วะฟุก
ตรงกลางตรงกลาง
ผมไม่เห็นอ่ะ
ลัชชิ่งเลยฟุกลัชชิ่งลัชชิ่งเนี่ยตรงกลางไม่เห็นเลยหลังหินนั่นน่ะ
ปักกิ้งเลยปัก
เอองั้นแหละงั้นแหละหลังต้นไม้เห็นไหม เออสวย
เฮ้ยทำไมแมตช์นี้มันเดือดอ่ะ
ทำไมแมตช์นี้มันเงียบจังเลย อ่ะอ่ะ เฮ้ย
ติดแม็กหม้อเนี่ย
อืม อ้าว
no scope ด้วย <laughs> อย่างโหด เฮ้ยจะเข้มไปไหนเนี่ยหกคิวแล้วเนี่ย
เฮ้ย ก้อนหินเนี่ย ขวางจริง
มันบอกว่าไม่มึงขึ้นแล้ว
เมื่อกี้เออดิ
<laughs> ฝืนทำไมวะ
เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า
<laughs> ทำอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ไม่สุขุมเลยอ่ะแบบเนี้ย
คืออะไรวะตามหลักฟิสิกส์แล้วรถชนไม้ไม้ต้องพังดิ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นสปอย
นี่มันไม่ฟิสิกส์ไงฟุกชนฟุกชนนะเนี่ย ชนไม้โอ้แล้วรถมอไซค์อย่างเท่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอือหือ
ว้าว
เอ้ยเอาเรื่องเอ้ย เอ้ยจะหมุนตัวเอ้ยยังอื้ออื้ออ่ะเอออ้าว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  ไม่ยิงสักทีอ่ะเออ โอ้ ยังโหด เหล็กสนิมด้วย เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยเวลาเต้น รถนี่มันขึ้นได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาพี่พี่
รถขึ้นหลังคาได้ด้วยเหรอรถโง่อะไรวะ
อะไรวะ
อะอะ <laughs> จะขึ้นอย่างนี้ก็ฝืนไปนะ
ขึ้นหลังคาได้แต่ ไม่ใช้ได้
โอ้โห การที่คนเราอะ อยู่คนเดียวนานๆ
นี่อะไรวะ
มันจะมีความมืดเข้ามาครอบงำในจิตใจไหม รถคันนี้ก็เปรียบเสมือน สิ่งที่ฟุก กำลังนำพา ไปสู่ต้นไม้ไว้ แล้วมึงจอดดื่มอย่างนี้เนี่ยนะ
จอดให้เนียนเหมือนรถสปอน
รถสปอนอย่างนี้ได้เหรอ ฟุกพี่อยากเห็นรถตีลังกาทำให้หน่อยเดี๋ย มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีเลยนะ ไปเลย
แมว
นี่เนี่ยเห็นก้อนหินเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันมันเป็นทาง เอ่อลอยลอยได้ เฮ้ย
อืม เป็นไง เนี่ยสเปรย์
บาคาน่า เฮ้ย บาคาน่า เฮ้ยมันหมุนตัวหลอก
เฮ้ย เดี๋ยวของเองอะ เข้าวงดีกว่า
อ้าวอ้าว
เอ้ยยังวะ ยังวะ
ยังแรงยังกะละเม็ดปะ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้หยุดสิ มาดิครับ อืมก็มาดิครับ จะมาหล่อยพี่เหรออีกพันปี โอ้ย เฮ้ยเตรอบนี้ไม่โดนว่ะ มันก็วิ่งหน้าตั้งอย่างเดียวเลยไม่สู้กูหน่อยวะ
ไอ้บอท
<laughs> กูก็ยิงไม่โดน โอ้